ไขข้อสงสัยในอัปเดตฤดูหนาวนี้ฟาร์มกล่องไหนดีที่สุด ฟาร์มกล่องไหนถึงจะตอบโจทย์และเหมาะกับตัวเรามากที่สุด ก็คลิปนี้มีคำตอบครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครยังมีเพชรหลงเหลือจากเหตุการณ์เพชรราคาถูกตอนนั้นนะครับ ก็ให้จับตาดูร้านค้าพวกนี้ดีๆนะครับ เพราะว่าร้านค้าพวกนี้เนี่ยมันยังขายของแบบเนี้ยในราคาประมาณนี้แล้วคือเหมือนเราก็สามารถกดซื้อได้เรื่อยๆถ้าเกิดว่ามันมาก็จับตาดูไว้ด้วย จะสังเกตนะครับว่าตอนนี้เพชรผมก็เริ่มลดลงมานิดนึง แล้วตอนนี้ก็เหลือ 1,400 ล้านแล้วไปเปลี่ยนเป็น Exclusive เปลี่ยนเป็นอะไรก็เอาเก็บไว้แล้วก็นี่เลยก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็สามารถยังซื้อได้ตามปกตินะส่วนถ้าพูดถึงเรื่องการฟาร์ม Gingerbread การฟาร์มในอัปเดตนี้นะครับ ผมก็ขอแบ่งส่วนตามนี้แล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยคือการฟาร์มที่แน่นอนนะครับ และสามารถ AFK ได้ แล้วก็เป็นการฟาร์มที่แบบว่าจะได้ตังค์แบบว่าตามนั้นนะตามเวลาแน่นอน ซึ่งก็คือการ one hit กล่องนั่นเองนะครับ หรือการที่แบบว่าเราตีปุ๊บปุ๊บกล่องแบบว่าแตกได้ทันทีเลยอะไรประมาณเนี้ย ก็สมมุติว่าตอนนี้นะครับผมมีกอบลินอยู่ 12 ตัวนะครับ จะสังเกตว่าผมตีอันเนี้ยกล่องนี้มันจะไม่ระเบิดทันทีนะครับ มันจะต้องแบบว่าเห็นไหมมันจะค่อยๆลดอย่างเงี้ย แบบนี้นะครับก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ซึ่งการ one hit กล่องนะครับ ควรจะไปเลือกกล่องในระดับที่เราสามารถที่จะแบบว่า one hit ได้แล้วก็กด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 ไปเรื่อยๆอ่ะ อันนี้ก็คือวิธีที่เสถียรที่สุดนะครับ แล้วก็สามารถคำนวณได้ว่า ถ้าเกิดว่าเรา auto click ไปในเวลาตามเท่านี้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 เราก็จะได้ตังค์เท่านี้อะไรประมาณเนี้ย ก็แล้วแต่ระดับกันไปนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้นะครับกอบลิน12 ตัวก็สามารถตีอันนี้ได้ทันที ซึ่งถ้าเกิดว่าเราตีทันทีนะครับเรากดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะเร็วเนาะ แล้วก็สมมุติว่ามีสัตว์ที่มันกากลงกว่านี้อีก แล้วก็สามารถลดลงมาได้นั่นเองนะครับ ลดลงมาเป็นแบบนี้เลย การฟาร์มประเภทนี้นะครับสำหรับบางคนอ่ะอาจจะเยอะที่สุดเลย แต่สำหรับบางคนอาจจะยังไม่ใช่วิธีที่ฟาร์มได้เยอะและเร็วที่สุดนะครับ ซึ่งมันยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับ ซึ่งมาเดี๋ยวเราเข้าวิธีที่ 2 กันเลยดีกว่า วิธีที่2นะครับคือการที่จะเรียก loot bag ออกมาเยอะ ๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยในอัปเดตนี้มันมีกล่องของขวัญสีเขียวนะครับ เป็นอันที่มันจะแบบโอ้โหได้รางวัลมาแบบเยอะแบบมหาศาลมากๆแบบได้ทีกล่องนึงแบบเป็น 5 ล้าน 10 ล้านอะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง loot bag นะครับก็บอกตามตรงว่าเราไม่สามารถได้จากกล่องอื่นคือมันได้แหละ แต่มันจะได้น้อยแล้วก็ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ ณ ตอนนี้นะครับมีเพียงกล่องนี้กล่องเดียวเท่านั้นนะครับที่จะได้ loot bag เยอะนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมกล่องที่มันต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้ไม่สามารถได้ loot bag ก็ด้วยความที่ว่ากล่องที่สูงกว่านี้ณ ปัจจุบันเกมยังไม่มีสัตว์เลี้ยงที่เทพพอที่จะตีได้ด้วยความเร็วสูง แล้วก็กล่องที่ต่ำกว่านี้มันก็ต่ำเกินไปนะครับทำให้ไม่สามารถมี loot bag ออกมาจำนวนมากได้ ก็คือตอนนี้เนี่ยมีอันนี้เท่านั้นนะครับที่คุ้มค่าที่สุด ฉะนั้นทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าสัตว์เลี้ยงของเราตอนนี้เนี่ยมันกากเกินไปหรือเปล่าที่จะมาตีอันนี้นะครับ เพราะว่าการตีกล่องนี้เนี่ยต้องมีความเซียนพอสมควรด้วยความที่ว่ามันจะตีช้านิดนึง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ค่อยมีสัตว์เลี้ยงที่เทพมากๆ ก็จะประมาณนี้ ฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้เพื่อนๆต้องตัดสินใจว่าจะฟาร์มยังไง ซึ่งนั่นแหละจะสังเกตว่าตอนนี้นะครับมันก็จะมี loot bag มีอะไรพวกนี้ออกมานะครับ มันจะออกมาหลังจากที่เราตีกล่องนี้แตก ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันก็แล้วแต่คนอ่ะ บางคนมาฟาร์มอันนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกแบบว่าอืดไม่ได้สักทีอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีสัตว์เลี้ยงเทพๆมาฟาร์มตรงนี้มันตีเสร็จเร็วอะไรเงี้ยก็โอเคมันก็อาจจะดี ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ระดับเลเวลของแต่ละคนเลยนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องลองจับเวลาดูเอาเองว่าเฮ้ยเราฟาร์มแบบเนี้ยผ่านไป 10 นาที 20 นาทีเราจะได้เท่าไหร่ แล้วเราฟาร์มแบบนู้นเราผ่านไป 10 นาที 20 นาทีเราจะได้เท่าไหร่ อะไรประมาณเนี้ยอาจจะต้องลองจับเวลาจับสัก 1 นาที 2 นาที หรือว่าจนกล่องนี้แตกก็ได้ แต่ก็คือถ้าจับเวลาดูแล้วเรารู้สึกว่าโอ๊ยเราตีกล่องเนี้ยมันนานเกินไปเราก็ไปหาหีบสมบัติที่มันอันเล็กลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูว่าไหนเราตีได้อะเราตีแบบปึ้ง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 ได้เลยอะ แล้วข้อที่ควรรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือการฟาร์มแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ตังตายตัวเท่าวิธีแรกนะครับ วิธีแรกเนี่ยเราจะได้มาแม่นยำกว่า คือแบบผมจับเวลามันก็จะได้เท่านั้นเลยแบบนาทีละ 400,000 นาทีละ 400,000 อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าผมเปิด auto ให้มันกดคลิกไปเรื่อยๆนะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ auto click หรือว่าไม่มีโปรแกรมหรือว่าใช้มือถือหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็อาจจะใช้วิธีฟาร์มด้วย Alien Chest นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีที่ 3 นะครับ ก็คือการฟาร์มตรงนี้เลยนั่นเองนะครับ Giant Alien Chest นะครับ ซึ่งก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าใครยังปลดล็อก area นี้ไม่ได้ก็ไป steampunk ไปลงไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ การฟาร์มแบบนี้นะครับ จะไม่ได้เยอะเท่าวิธีที่ 1 คือการตีกล่องให้มันแตกไปเรื่อยๆ โดยที่แบบว่า one hit อ่ะจะไม่เยอะเท่าวิธีที่ 1 แต่จะสะดวกกว่านั่นเอง แต่ถามว่าวิธีนี้มันได้น้อยกว่ามากไหมนะครับ มันก็ไม่ได้ได้น้อยกว่าไปแบบโอ้โหขนาดนั้นนะ คือมันก็ยังได้เยอะอยู่พอสมควรเพียงแต่ว่าไม่เยอะเท่าวิธีแรกนั่นเอง ทั้ง 3 วิธีก็จะประมาณนี้นะครับ ผมขอสรุปสั้นๆ ทั้ง 3 วิธีนี้อีกครั้งหนึ่งละกัน วิธีแรกนะครับ คือการ one hit นะครับ คือการตีกล่องให้แตกแบบทันที ก็คือการตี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 ไปเรื่อยๆ วิธีนี้ได้ตังค์เยอะที่สุด แต่ต้องโหลดโปรแกรมเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ฉะนั้นจะใช้งานไม่ค่อยสะดวกเวลาเล่นนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีโปรแกรม auto click เพิ่มเติมอ่ะ ก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องกดนั่งกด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 ไปเรื่อยๆมือหงิกมืองอ ซึ่งก็ผมก็ไม่แนะนำให้มาทำอย่างนั้นนะ วิธีที่2นะครับ นั่นก็คือการตีกล่อง 5,000 ที เพื่อให้ loot bag drop ออกมานั่นเอง วิธีนี้นะครับสำหรับคนเทพเท่านั้นนะครับ ยิ่งเทพยิ่งดี เพราะว่ายิ่งมีสัตว์ที่แรงเท่าไหร่ ยิ่งตีกล่องได้เร็วเท่านั้น รายได้นะครับอาจไม่ตายตัวนะครับ แล้วแต่ว่ามันจะ drop แค่ไหน ก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะได้น้อยหรือได้เยอะ แต่ส่วนมากมันก็ได้เยอะพอสมควรแหละเท่าที่ผมดูๆมานะ วิธีนี้นะครับเหมาะกับคนที่เทพประมาณนึงแล้ว สามารถตีกล่อง 5,000 trillion ได้เร็ว ซึ่งต้องไปลองดูเอาเองนะครับว่าเลเวลเพื่อนๆเนี่ยจะได้เร็วเท่ากับวิธีที่ 1 กับวิธีที่ 3 หรือเปล่า หรืออาจจะช้ากว่ารายได้ก็ไม่ค่อยตายตัวเท่าไหร่นะครับ ไม่สามารถคำนวณได้ ส่วนวิธีสุดท้ายก็คือการตีกล่องใหญ่นั่นเองนะครับ ตีกล่องใหญ่ตามระดับที่ได้ปลดล็อก area แล้วว่าเราได้ประมาณไหนอาจจะเป็นเอเลี่ยน steampunk หรือว่ากล่อง 5,000 ทีหรืออะไรก็ได้ประมาณนี้แหละ เหมาะกับการเล่นทั่วๆไปนะครับ แล้วก็วิธีนี้มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ เราจะได้ Tek Coin มาด้วยเว้ย ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามี Tek Coin เหลือๆเราก็สามารถเอาไปสุ่ม หมาจิ้งจอกได้เหมือนกัน โดยรวมก็จะประมาณนี้สำหรับการฟาร์มกล่องในอัปเดตนี้นะครับ สุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็ลองเลือกกล่องตามระดับเลเวลของเรานะครับ ลองเลือกกล่องตามที่มันจะตอบโจทย์เรามากที่สุดนะครับ ตามข้อมูลที่ได้บอกไปข้างต้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ผมก็ไม่สนับสนุนให้เพื่อนๆไป AFK หรือว่าเปิดเครื่องทิ้งไว้นะ ก็เล่นเพื่อความสนุกแล้วก็ความบันเทิงเท่านั้นนะครับ การ AFK อาจจะทำให้คอมหรืออุปกรณ์ต่างๆ ของเพื่อนๆอาจจะพังได้นั่นเอง ซึ่งถ้าพังไปผมไม่รับผิดชอบนะ อันนี้ผมเคยเจอกับตัวผมเลยอ่ะ ก็ผมแค่เรียนออนไลน์เองนะ ขนาดผมเรียนออนไลน์ก็เปิดโน้ตบุ๊กประมาณ 7-8 ชั่วโมงต่อวันอะไรประมาณเนี้ย โน้ตบุ๊กเก่าผมก็พังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองจากการเรียนออนไลน์ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลย อันนี้ก็บอกไว้ด้วยก็ประมาณนี้ แต่สำหรับคลิปนี้ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ